สวัสดีครับท่านผู้ชมก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องอธิภัทร นนทภานะครับวันนี้พบกับรายการพากินพาเที่ยวในช่วงพากินนะครับเรามาดูว่า เราจะพาไปกินอะไรนะครับในช่วงเย็นวันนี้ นะครับเราก็อยู่ตรงถนนสาย กำแพงเพชร คลองลานนะครับกำแพงเพชรคลองลานตอนนี้ก็จะเป็นสี่แยกคลองน้ำไหลนะครับ เลยสี่แยกคลองน้ำไหลไปก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับถ้าเลี้ยว ขวาไปนะครับก็จะเป็นน้ำตกคลองลานนะครับ ส่วนใกล้ๆเราตรงนี้เป็นคลองน้ำไหลก็จะมีน้ำตกคลองน้ำไหลนะครับเราก็แวะมาเที่ยวนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านหิวนะครับในช่วงนี้เราก็จะพามานี่เลยครับ ครับก็มาเจอกับร้านเดิมนะครับวันนี้หลังจากเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับรีวิว ข้าวหมูแดงก๋วยเตี๋ยววันนี้เราก็จะมาทาน หมี่เกี๊ยวนะครับก็อยู่ที่ร้านชายสี่หมี่เกี๊ยวครับ ครับก็มาเจอกับ พี่สาวพี่ชายที่น่ารักเหมือนเดิมนะครับ มื่อนี้มี
นี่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 อร่อยนี่
อ๋ออันนี้ของคุณหนูมันบ่
เออ
เสร็จเล็กของผมเอา
เอายังมีแก้ว
มีเกี๊ยว อ่าเรามาดูหมี่เกี๊ยวดูขั้นตอนการทำนะครับ ตอนนี้เส้นหมี่เกี๊ยวก็ต้องขยี้ต้อง
นวดก่อน
ต้องทำให้มันนวดนวดก่อนเขาเอิ้นมานวดก่อนมันบ่ต้องนวดก่อนนะครับ
เออ ก็ล้างแป้งออก
อ่านวดก่อนล้างแป้งออก
อ่า
อันนี้ เส้นหมี่นะครับเกี๊ยวนะครับอันนี้กับพี่เขียวพี่ทรนะครับเจ้าของร้านนะครับ อ่าเราเปิดมากี่ปีแล้วนะพี่เขียวพี่ทร เดี๋ยวผู้ชม
ปี
ยี่สิบหกปีแต่เราก็ย้ายเนาะเมื่อก่อนจะอยู่สี่แยกเนาะ แล้วก็ขยับเรื่อยๆอ่าตั้งแต่น้องป๊อป น้อยๆอันนี้ก็อยู่ใกล้ๆข้างธกสเราเนี่ยครับเราลวกนานไหมพี่เขียว
ประมาณสามสามนาที
ประมาณสามนาทีเนาะ
สองสามนาที
อ่าประมาณ สองสาม นาที
ไป
แล้วก็เอาขึ้น
ก็ล้างน้ำเย็น
อ่าล้างน้ำเย็นนะครับล้างน้ำเย็น
ให้เส้นหมี่คืนตัว
อ่าให้หมี่มันคืนตัวให้มันเด้งใช่ไหม
เด้ง
เออให้มันเด้ง
มันนุ่ม ล้าง
นุ่ม
ก่อนลวกก็ล้างแป้งออกก่อน
ล้างแป้งก่อน อ่า นั่นคือ
ล้างอีกทีหนึ่ง
โอเค
จุ่มน้ำเย็นอีกที
จุ่มน้ำเย็นอีกทีหนึ่งโอ้ขั้นตอนละเอียดนะครับไม่น่าถึงอร่อยเนาะ
นี่
อ่าได้ซูมดูซูมดูใกล้ๆซูมดูใกล้ๆอ่าใส่เกี๊ยว
เกี๊ยวใส่ด้วย ผักใส่
แล้วเราก็
ครับความเด้งความนุ่มของหมี่ครับ
ครับครับ
นี่ความเด้งของหมี่
โอเค
หอมใส่
อันนี้เป็นเป็นหมูแดงนะใส่หมูแดง
เครื่องปรุง
อันนี้เครื่องปรุงอันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นซอสค่ะ
ซอส
กระเทียม
กระเทียมเจียวเหรอ
เจียว
อ๋อกระเทียมเจีย่ว
ใช
ใช่
พริกไทย นี่แล้วก็ เติมน้ำซุปลงไป
น้ำซุปอร่อยหอม
โอเค อ่าแล้วไปเจอกันที่โต๊ะครับ อันนี้เป็น ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กหมูแดงใส่ผักบุ้งเนาะ
ใช่อ่า เลือกเลือกได้ค่ะผักอะว่าจะเอาอะไร
อ๋อเลือกได้
อันนี้เลือกเฉพาะผักบุ้งแก้ว
ใส่กวางตุ้ง บุ้ง
เป็นลิ้นกวางตุ้ง
อุ้ยน่ากินมากเลย
อ่าเส้นเส้นเส้นเด้งเส้นเด้ง
เป็นกระเด้งเนาะ
อ่า อ่าส่วนนี้มาดูนี่ มีเกี๊ยวนี่ ของดี ชายสี่ต้องมีเกี๊ยวนะครับก็อย่าลืมนะครับท่านที่ ยังไม่ได้ทานข้าวยังไม่ได้ทาน อะไรนะครับช่วงเย็นๆนะครับก็แวะมาเนาะแวะมาได้ ก็อยู่ตรงข้างธกสคลองน้ำไหลนี่แหละครับอยู่ใกล้ๆในถนนติดถนนนะครับถนนสี่แยกคลองน้ำไหลครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาทานกันเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็มาทานกันเลยนะครับ ดู ส่วนการปรุงก็อยู่ที่ความชอบนะครับ จริงๆเราชิมก่อนเราก็รู้แล้ว ว่า ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบเครื่องปรุงเท่าไหร่ ไม่ไม่ไม่ทานรสจัด เราก็จะกิน ลองชิมน้ำก่อน ส่วนอาจารย์พิมพ์ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก อืม เติมพริกหน่อยหนึ่งพอนะ อาจารย์พิมพ์ก็เติมพริกหน่อยเดียว
อย่างอื่นไม่เติม
อืมเหยาะน้ำตาลนิดนึงก็ได้ เอาละน้ำปลาไม่ต้อง รสชาติเขาดีอยู่แล้วน้ำซุปนะ
ใช่
ชายสี่อ่าหมี่เกี๊ยวก็จะเป็นแบรนด์ของเขาอยู่แล้วนะครับ
หมี่เกี๊ยวเนี่ยอร่อยมาก
รสชาติ อร่อย ทานข้าว อันนี้ก็จะเป็นอาหารเย็นเลยนะครับเย็นนี้เราก็ไม่มีเมนูอื่นนะครับ เราก็ฝากท้องไว้ที่นี่นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมานะครับไม่รู้ว่าเมนูเย็นนี้อะไรก็แวะมานะครับเรามีข้าวหมูแดง มีหมี่เกี๊ยวนะครับมีก๋วยเตี๋ยวนะครับ ปิดกี่ทุ่มนะพี่ธร ปิดกี่ทุ่มนะ ครับร้านปิดสี่ทุ่มนะครับ ใครที่ อ่าสามโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม อร่อย อืม ดู หมูแดงครับ
ของสดใหม่ทุกวัน
หมูแดงเนี่ย ถ้าเราทำแบบ สดใหม่ทุกวันเนี่ยพี่ธรเขาจะทำสดทำใหม่ทุกวัน เนื้อมันก็จะนุ่มมันเด้งมันจะอร่อย แต่ถ้า ปล่อยไว้ให้มันแห้งมาแล้วแล้วมันก็จะแข็งนะครับเนี่ยเนื้อเด้งเลย อืม อ่า อิ่มแล้ว อร่อยอร่อยอิ่มแล้วครับ โอเคละอิ่มแล้วได้เวลา จ่ายสตังค์ได้เวลา กลับบ้านพักผ่อน นะก็อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่อง อธิภัทร นนทภานะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับการจะทำคลิปนะครับ ท่านที่มีข้อคอมเมนต์ข้อแนะนำครับก็แนะนำมาได้นะครับว่าอยากให้เราไปรีวิวพากินพาเที่ยวตรงไหนนะครับ ตรงนี้เราก็ อิ่มเรียบร้อยนะครับกับวันนี้เมนู เมนูอะไรนะพี่ธร
บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง
เออมีเกี๊ยวหมูแดงมีเกี๊ยวหมูแดง
แล้วก็ เกี๊ยวโน่น
มาพี่เขียวมาด้วยพี่เขียวมาด้วย
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วช่วงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว
เออ มีเกี๊ยว หมูแดงนะครับเมนูวันนี้อร่อยมากเดี๋ยวได้เวลากลับบ้านแล้วก็จะปิดคลิปแล้วอยากให้พี่เขียวพี่ธรฝากร้านหน่อยครับ
โอเคนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ของอธิภัทรนะครับ ถ้าใครได้รับชมอยู่ก็ ว่างๆผ่านมาก็เชิญแวะที่ร้านเลยครับผมรับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ
อร่อยแน่นอน
ครับอร่อยแน่นอนรับประกันเลยครับความอร่อย
อ่าถ้าไม่อร่อยไม่อยู่ได้มาจน
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก ปีนะครับในจุดนี้ครับตลาดนี้นะครับ
โอเคครับยังไงก็ฝากนะครับ ร้านชายสี่หมี่เกี๊ยวร้านของพี่ ชายพี่สาวนี่แหละครับ
คลองน้ำไหลข้างธกสครับ
ใช่ครับก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องอธิภัทร นนทภาด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เขียวพี่ธรครับ